จากเหตุการณ์ที่พระนางชัยราชเทวีได้สิ้นพระชนม์ ทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ได้สถาปนาพระนางอินทรเทวีขึ้นเป็นอัครมเหสีองค์ที่สอง ตามที่พระนางชัยราชเทวีได้ขอไว้ก่อนสิ้นพระชนม์ ทั้งสองพระองค์ได้ดำเนินการสร้างเส้นทางราชมคาสายพิเศษขึ้น เพื่อเชื่อมโยงกับดินแดนอารยธรรมแห่งศรัทธา ต่อองค์กมรเตชะคตะศรีพฤเทศวร พร้อมกับมีการสร้างอโรคยาสารที่สำคัญ พระองค์ยังมีพระราชโองการให้ปฏิสังขรณ์ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ด้วยการนำเอาศิลาแลงสีม่วงจากทุ่งสไลโนนหินกองมาก่อสร้าง เพื่อแสดงถึงความรักที่พระองค์มีต่อพระนางชัยราชเทวี จารึกปราสาททางจามบ้านสมอตำบลสมออำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวกับการสร้างอโรคยาสาร และการรักษาเทวาลัยที่พระองค์สร้างไว้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ อันโรคทางร่างกายของปวงชนนี้เป็นโรคทางจิตใจที่เจ็บปวดยิ่ง เพราะความทุกข์ของราษฎร แม้มิใช่ความทุกข์ของพระองค์ แต่เป็นความทุกข์ของเจ้าเมืองที่ต้องรับผิดชอบ ชนเหล่าใดที่ได้เข้ามาในที่แห่งนี้ ชนเหล่านั้นแม้จะมีโทษหนักก็ไม่ควรถูกลงโทษ เจ้าแห่งกัมพุทธทั้งหลาย ผู้ใดเอาใจใส่ต่อบุญกุศล เป็นผู้รักษาสิ่งประดิษฐ์ที่ข้าได้สร้างไว้แล้ว เจ้าแห่งกัมพุทธเหล่านั้น พร้อมด้วยครอบครัวและเหล่ามนตรี ในเมืองที่เป็นมิตร จงได้รับโมกขศักดิ์อันเป็นบรมสุข ด้วยเครื่องอุปโภคที่เป็นทิพย์ ที่เพลิดเพลินอันตกแต่งแล้ว ด้วยนางเทพธิดาต่างๆและให้เขาเหล่านั้น ได้ชนะเหล่ายักษ์และหมู่มารทั้งหลาย ด้วยอำนาจของผู้มีกายอันเป็นทิพย์ พึงเจริญรุ่งเรืองในสวงสวรรค์ และโลกมนุษย์เทิน
ข้า ศรีชยวรมัน กษัตริย์แห่งกัมพุชพงศ์ ดินแดนแห่งนี้เป็นที่สถิตของดวงวิญญาณเหล่าบรรพชนที่สำคัญคือ พระแม่พินสวรรค์ครามวตี และพระนางกัมพูชาราชรัศมี เมื่อครั้งอดีตบูรพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระนามว่าพระเจ้าชัยวรมันที่สอง และพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ได้สถาปนาองค์กมรเตงชักตะศรีพฤเทศวร ตามลัทธิความเชื่อแห่งศาสนาฮินดู การบัดนี้ ดินแดนแห่งนี้ต้องคำสาปแห่งองค์สุริยะวรมัน ที่ได้ลงทันกลุ่มกบฏดำ ผู้ทำลายองค์กมรเตงชักตะ และความเดือดร้อนไปยังเหล่าบรรพชนคนพื้นเมืองผู้เคยอาศัยอยู่ณดินแดนแห่งนี้ จนได้รับทุกข์เข็ญอย่างหนัก ข้า ขอบารมีแห่งองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และองค์พระชัยพุทธมหานาค จงช่วยถอดถอนคำสาป ให้ดินแดนแห่งนี้ กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ดังเดิมด้วยเถิด
องค์ศรีชยราชา ผู้มีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระช พุทธมหานาถเป็นที่พึ่งแห่งศรัทธา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นที่สถิตแห่งเสียงขององค์มหาเทพ หรือเทพเจ้าแห่งจักรวาล นามว่า ศรีพุทเทศวร ข้าพระนางศรีอินทรเทวี ขอสืบราชมรรคา ในการเปลี่ยนยุคสมัยแห่งองค์ศรีชยราชา มหาราชผู้มีจิตศรัทธาต่อพุทธศาสนามหายาน ด้วยการพลีกรรมตามรอยบูรพกษัตริย์ และพระแม่ศรีผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยการสรงน้ำ สะเกตและปลงเกศา ขอให้เส้นเกศา ที่ข้าพระองค์ได้ปลงออกแล้วนี้ จงลอยอยู่ในบารายศักดิ์สิทธิ์ อันมีดอกเกตรายล้อม เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด
ดวงธรรมอันใด ที่เกิดจากจิตอันบริสุทธิ์ และการกระทำอันเป็นสิริมงคลในครั้งนี้ ขอบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระปัจเจกพระพุทธเจ้า จงอำนวยอวยชัยให้ดินแดนแห่งนี้ เป็นที่สถิตบารมีธรรม แห่งองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระชัยพุทธมหานาค บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ของเหล่าพระแม่ศรีแห่งเผ่าพงศ์วงอารยะกัมพุชทุกพระนาม ที่สถิตอยู่ณดินแดนแห่งเสียงของพระผู้เป็นเจ้า และเสียงบูรพกษัตริย์ขอมแห่งกัมพุชพงศ์อันมีนามว่า กมรเตงชากตะศรีพฤทเทศวร ผู้ได้กระทำการพลีกรรม อันเป็นสิริมงคล ด้วยการสงน้ำสะเกตและปลงเกศาในบารายศักดิ์สิทธิ์แห่งเทวาลัยศรีพฤทเทศวร ที่รายล้อมด้วยดอกเกตสีแห่งมาลาในถิ่นนี้ อนาคตการดินแดนถิ่นนี้จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองหลากหลายเผ่าพันธุ์ ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ด้วยความสามัคคี และมีชื่อกระเดื่องเรืองนามว่า ศรีสะเกษ
นั่นคือความยิ่งใหญ่ความภาคภูมิใจในการแสดงแสงสีเสียงที่ชาวจังหวัดศรีสะเกษนำมาต้อนรับท่านผู้มีเกียรติในอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราแห่งศรีพุทเทศวรซึ่งเราได้ชมในตอนสืบราชมคลาศรีชยราชาชัยวรมันที่เจ็ดขอกำลังใจให้กับคณะนักแสดงด้วยครับ
ค่ะนักแสดง ค่ะนักแสดงของเรานะคะผู้รับบทพินสวรรค์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชุติยาจงมีสิทธิ์ผู้รับบทจงมีเสร็จ รับบทชัยวรมันที่เจ็ดนายณัฐชัย